สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์นะคะชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนนะคะประจำเดือนเมษายนค่ะมาดูไพ่พลังงานของชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนค่ะ ไพ่พลังงานของชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุน ไพ่พลังงานของชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน อ่ะพลังงานของคุณเป็นไพ่7ถ้วยนะคะ7ถ้วยนี่เป็นไพ่2ด้านนะคะไพ่พลังงานของคุณเป็นไพ่7ถ้วยเหมือนตอนนี้คุณกำลังอยู่ตกอยู่ในภวังค์นะคะอยู่ในจินตนาการ ไม่รู้ว่าจะให้มันไปในทิศทางไหนแต่ไพ่บอกว่า คุณได้พบทางออกอยู่ตรงหน้าจริงๆแล้วนะจริงๆแล้วอะแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่กำลังสับสนกับตัวเองหรือหลอกตัวเองในบางครั้งในบางอย่างบางเรื่องอยู่นะคะแต่จริงความจริงอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ อ่ะต่อจ้ะ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนค่ะ บางคนบางท่านอาจจะคบกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ในบางท่านบางคน มีใครคนหนึ่งที่เขาหันหลังให้คุณน่ะ ไม่ได้สนใจอะไรคุณเท่าไหร่ นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกคนที่หันหน้าหาคุณโอ้โหเยอะมาก ตัวละครเยอะมากมีหลายคนเลยนะคะบางคนหันหลังให้บางคนหันหน้าให้ แต่บางคนคุณก็ไม่ได้ชอบไม่ได้รู้สึกดีอะไรสักเท่าไหร่นะคะบางคนคุณอาจจะคบกับคนที่อายุน้อยกว่า นะคะ คนคนนี้อาจจะเข้ามาเป็นกาวใจคุณ นะคะแล้วก็ เห็นไหม ไพ่สี่เหรียญโอเคสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณคุณไปเจอสถานการณ์ที่มันผิดหวังนะคะผิดหวังแล้วก็เสียใจที่ใครคนหนึ่งอ่ะ เรียกว่าเดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่โอเคนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ดันมีคนที่รู้ ที่มีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณอะตอนนี้หลายคนอยู่เหมือนกันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เหงาเป็นความรู้สึกที่ดีๆนะคะสถานการณ์อะมันเป็นอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวหมอจะไล่เรียงให้ฟังมันมีภาวะที่เรียกว่าเป็นภาวะรักซ้อนอยู่ด้วยแล้วตอนนี้คุณกำลังพยายามข่มใจ นะคะไม่อยากทำผิดไม่อยากทำในสิ่งที่ไม่ดี นะคะ ไม่อยากทำในสิ่งที่ไม่ดีแต่ในบางคนบางท่านบางกรณีก่อนกรณีแรกก่อนเลยค่ะคุณอาจจะเป็นมีใครคนหนึ่ง นะคะ แล้วเกิดมีการตั้งครรภ์หรือเปล่านะคะแล้วตอนนี้เหมือนคุณพยายามเก็บปัญหาเอาไว้นะคะแล้วก็ยังก็ไม่รู้จะแก้ไขที่ทางไหนอันนี้กรณีแรกก่อนนะ อ่ะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะต้องบอกงี้ก่อนนะ ทีนี้มาดูกันต่อชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนแต่สถานการณ์โดยทั่วไปของคุณมันไปที่ทางที่ว่าตัวคุณเองอยู่ในภาวะที่แฮงแมนจะไปต่อก็ไม่ได้ทั้งที่โอกาสใหม่ก็มาแล้วนะคะตอนนี้เหมือนคุณพยายามอยากอยู่กับตัวเองเพื่อรักตัวเองจริงๆมีหลายคนมากนะคะที่เข้ามาหาคุณนะคะอาจจะ มีหลายคนมากที่เข้ามาหาคุณ มาทำให้คุณรู้สึกประทับใจทำให้คุณรู้สึกดีพยายามส่งสารพูดคุยกับคุณบางท่านอาจเจอชาวต่างชาติด้วยซ้ำนะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ในขณะเดียวกันคุณอาจจะมีอาการอีกอย่างหนึ่งคือน้อยอกน้อยใจที่พักหลังเนี่ยคนรักคู่ครองของคุณไม่มีการให้ความใส่ใจดูแลคุณเท่าไหร่นะคะแต่คุณเองก็ไปไม่ได้หนีไม่ได้ออกไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมีความรู้สึกอาจจะยังรักเขาอยู่หรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่อยู่ด้วยกันด้วยเรื่องของผลประโยชน์เกื้อหนุนกันอยู่ นะคะ อ่ะ ต่อ เขาคิดยังไงกับชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนคะ สามถ้วยเดอะฟูลและใบสุดท้าย6ดาบ6ไม้เท้า อ่ะ เอาอย่างนี้จริงๆในใจเขาเลือกคุณแล้วนะ แต่ มันมีสิ่งที่ทำให้เขาอะ หวั่นไหว มันเลยทำให้เขายังเลือกคุณไม่ได้หรือเขายังสนุกกับการใช้ชีวิต ของเขาอยู่ตอนนี้เขาเอาตัวเองไปโฟกัสกับเรื่องอื่นอยู่ยังแฮปปี้กับการที่มีคนยอมรับยังมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้แต่ถามว่าในใจเขาคิดยังไงเขาเลือกคุณแล้วค่ะเขาเลือกคุณตั้งนานแล้วนะคะแต่ตอนนี้เขามีสิ่งอื่นที่ไปโฟกัสอยู่นั่นเองมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันดู on on off off นิ่งๆเฉยชาไปนะคะแต่ในขณะเดียวกัน คือเอางี้ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เหมือนเขา ก็อยู่ในภาวะของความที่แบบ จมทุกข์อยู่บ้างแต่เหมือนกับตอนนี้เขามีเรื่องอื่นไปโฟกัสแล้วหรือว่าเหมือนเขามีสิ่งอะไรต่างๆที่จะสามารถ เขาคิดเอาไว้แล้วว่ามันมีแนวทางอะไรบางอย่างที่จะสามารถคบกับคุณต่อไปได้เหมือนมีไม้เด็ดอะไรบางอย่างอะที่สามารถควบคุมคุณได้ให้อยู่กับเขาอะนะคะอันนี้เนี่ยบางคนบางท่านนะทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนจะเป็นยังไงคะ โอเค อีกหนึ่งใบ อ่ะใบอีกใบหนึ่งใบสุดท้าย ใบสุดท้าย Temperance เหรอ ใช่เหรอ อ่ะ โอเค ชัดเจนค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนค่ะ บอกงี้เลยแล้วกัน สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ถ้าใครถามถึงความรักเก่า ไพ่6ถ้วย คนคนนั้นยังจะวนเวียนนะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ ต้องเป็นบล็อกเกอร์แล้วไหมอ่ะ คนคนนั้นจะวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ แล้วเขาจะกลับมาแบบนุ่มนวล แบบเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไป ในเรื่องของสถานการณ์ แต่เขาก็ยังมีบางอย่างบางสิ่งที่ปกปิดเอาไว้ แต่รอบนี้การกลับมาของเขา นะคะ เขาจะทำให้สิ่งที่เคยทะเลาะกัน ละหองละแหงกันมาก่อนหน้านี้ นะคะ กลายเป็น เรื่องที่แบบนิ่งๆ เย็นๆ เขาจะเงียบ จะเริ่มฟังคุณมากขึ้น ใช้เหตุและผลที่จะเข้าใจคุณมากขึ้น พยายาม balance สถานการณ์ความสัมพันธ์ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้น เขาจะพยายามไปจัดการให้กับคุณนะคะ พยายามจะจัดการให้กับคุณ แต่คนคนนี้เป็นลักษณะเหมือนชอบเอาปัญหาไปกองเหมือนกันนะ กองไว้ก่อนแล้วค่อยจัดการทีหลัง นะคะ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็เรื่องปัญหาความสัมพันธ์ ในเรื่องของรักซ้อนก็ยังมีอยู่ นะคะ เขาจะใช้สถานการณ์ของความนุ่มนวลในการดึงคุณเอาไว้อยู่ในชีวิตต้องบอกงี้เลย นะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อคนโสด อันนี้ในบางคนบางท่านบางกรณีนะ อาจจะมีใครเข้ามา เป็นแม่ม่ายหรือว่าเป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ อ่านสลับกันได้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ไปในทิศทางที่ดีนะคะ หรืออาจจะเป็นกาวใจหรือเขาจะเป็นตัวอย่างอะไรบางอย่าง ที่ทำให้พวกคุณได้กลับมาคุยกัน เป็นสถานการณ์ที่ เหมือน คนคนนี้เข้ามาคลี่คลายปัญหาที่พวกคุณค้างคากันอยู่ หรือเขาอาจจะมีประโยคหรือมี keyword อะไรบางอย่างที่ พูดออกมาแล้วทำให้พวกคุณแบบเกิดประกายความเข้าใจอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่าสถานการณ์ของอารมณ์ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนใน เดือนนี้ จะไปในทิศทางที่แบบดีขึ้นค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อ่ะดูต่อคนโสดค่ะชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุน ความรักของชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน มีเกณฑ์ที่ ต้องเรียกว่า มีคนเก่ง นะคะ คนโสดนะจะมีคนเก่งเก่งเลยมันอาจจะเป็นแบบถ้ารับราชการคือเป็นผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณนะคะ อ่ะทีนี้ต่อสถานะไม่ชัดเจน คนคนนี้ยังไม่ตื่นจากฝันร้ายของเขาในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณต้อง ค่อยๆปลุกเขาทีละนิดเพื่อให้เขาตื่นจากฝันร้ายของเขาแล้วมันถึงจะทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณ มันจะพัฒนาต่อได้ อ่ะคนมีคู่ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนค่ะ คนมีคู่ว้าวไพ่ดีนะจ๊ะอันนี้เปิดแบบเดียวนะคะบางทีโป๊นะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะคนมีคู่แต่เลเวอร์ อย่างนี้ มันมีความรู้สึกดีๆความรักนะคะความรัก happy นะคะ happy แต่ก็ต้องระวังไพ่ใบนี้หมายถึงตัวเลือกอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหรือว่า มีตัวเลือกเข้ามานะคะอาจจะเข้ามาทางฝั่งคุณและฝั่งเขาก็ได้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ เข้ามา อ่ะมันก็มีเกณฑ์ที่อาจจะพวกคุณอาจจะมีระหองระแหงกันบ้างนะคะแต่สุดท้ายก็ยังมีความเป็นครอบครัวอยู่ นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน ดูกันต่อว่า คนแบบไหนที่จะเข้ามาหาคุณเลย นะคะในช่วงเดือนนี้ โอ้โห คนมีคู่ คนที่เขามีแฟนอยู่แล้ว นะคะระมัดระวังเลยรักซ้อน แต่ท่าทางดีด้วยนะคะสุภาพใจดี นะคะ คนมีคู่คนเพิ่งเลิกกับแฟนยังทำใจไม่ได้สิ้นหวังเรื่องความรักแต่แค่อยากหาที่พักใจนะคะฟีลประมาณนี้เลยนะโอเค <laughs> นะอ่ะ โอเคอ่ะมา ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ มาดูกันต่อมาดูกันต่อชาวธาตุลมดิวกับชาวธาตุน้ำ เพราะแป้งเห็นเยอะมากในชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุลมดิวกับชาวธาตุน้ำ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณช่วงนี้อาจจะเป็นอะไรที่ มีเรื่องราวต่างๆเข้ามาจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเยอะอยู่ นะคะที่จะทำให้เป็นปัญหากับพวกคุณเพื่อนฝูงนะคะสังคมต่างๆนะคะเรื่องราวของคนเก่าๆทั้งเก่าเขาเก่าคุณเลยนะคะที่ยังมาวนเวียนอยู่ นะคะ แล้วทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์นี่คือ keyword ของลมกับน้ำทีนี้ดูลมกับไฟค่ะ ลมกับไฟสถานการณ์ของคุณลมกับไฟอุ้ยไม่แย่ไปที่ทางที่ เข้าใจกันถึงมีปัญหาก็เห็นอกเห็นใจกันไปอยู่ในทิศทางที่เรียกได้ว่า มีปัญหาอะไรก็คุยกันได้นะคะแต่ก็มีที่แอบงอนกันแล้วก็เหมือนเพราะพวกคุณทั้งสองคนเหมือนเป็นคนมีจุดยืนของตัวเองอาจจะมีงอนกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็สามารถไกล่เกลี่ยและพูดคุยกันได้มีเกณฑ์ได้ไปทำบุญ ร่วมกันด้วยในช่วงนี้นะคะ ลมกับไฟ ลมกับ ลม ลมกับลมความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณชาวธาตุลมกับธาตุลมด้วยกัน พวกคุณ แปลกนะเป็นลมแทนที่จะแบบ พลังงาน energy อาจจะรุนแรงแต่ที่นี่ไม่ใช่เลยนะคะในเดือนนี้พลังงานดู drop และเงียบๆพูดน้อยนะคะ แต่ตรงประเด็น คือพูดกันน้อยๆเข้าใจกันอยู่แต่ว่ามีอะไรคือถามเลยมีเกณฑ์ที่ชาวธาตุลมกับชาวธาตุลมที่ดีลกันความลับหรือสิ่งต่างๆจะถูกเปิดเผยด้วยนะจ๊ะแต่มันก็ไม่เยอะมากเล็กๆน้อยๆแต่ก็เยอะไหมก็มีเกณฑ์ที่อาจจะแบบชาวธาตุลมดีกว่าชาวธาตุลมแล้วแบบไปโบ๊ะบะไปรู้ว่าแบบเฮ้ยรักซ้อนนะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ มีโบ๊ะบะมากกว่านั้น <laughs> เพื่อนบอก ลูกดวงบอกโบ๊ะบะแปลว่าอะไรหมอ <laughs> หมายถึงโป๊ะเอ้ยโป๊ะแปลว่าอะไรอีกแจ็คพอตแล้วกันอ่ะคำนี้เนาะโอ้คำนี้น่าจะใช้ได้ มีเรื่องของแจ็คพอตเข้ามาอีกคือเรื่องถูกเปิดเผยลมปุ้งอ้าวมีคู่กันทั้งสองคน นะคะแต่ถามว่าเคลียร์ได้ไหม ก็จึ้งกันไปสักพักหนึ่งอะต้องใช้คำนี้ <laughs> หมอใช้คำอะไร นะคะแต่ก็มีการเคลียร์แหละมีการพูดนะคะ ทีนี้มาดูชาวธาตุลมกับชาวธาตุดินนะคะคุณทั้งสองคนอยู่ในโหมดที่รักตัวเองเป็นกันทั้งคู่นะคะมีระหองระแหงกันบ้างบทจะรักจะเข้าใจกันจะช่วยเหลือกันนี่ช่วยเหลือกันดีมากนะคะ ช่วยเหลือกันดีมากนะคะพวกคุณรักกันต่างคนต่างเหมือนรอให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อยๆเจริญเติบโตไปแบบเรื่อยๆแบบปลอดภัยที่สุดเพราะว่าอะไรเจตนาของคุณทั้งสองคนคือไม่อยากจากกันหรอกลึกๆแล้วนะคะโอเค อ่ะก็ ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครติดตามอยู่แล้วและติดตามเพิ่มก็ขอบคุณมากๆเลยนะ <laughs> ทุกคนคงคิดถึงหมอไหมคิดถึงหมอไหมที่หมอไม่เปิดหน้าในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวกลับมานะคะ ช่วงนี้พอดีขี้เกียจแต่งหน้าตรง <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวกลับมานะคะ ขอดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะคะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้โชคดี สวัสดีค่ะ